สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่ชูมาแบ่งปันเรื่องการทำน้ำวนให้กับบ่อกุ้งเรานะคะกระชังบกทุกทุกชนิดเลยทำไมต้องทำน้ำวนเพราะว่าให้มันมีการไหลเวียนของน้ำนะคะเร่งการผสมพันธุ์แล้วก็เร่งการสลัดไข่นะคะสำหรับแม่กุ้งอ่ะพี่ชูจะใช้ปั๊มตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีถ้าใครสงสัยพี่ชูจะส่งลิงก์ใน Lazada ไปซื้อเอาเองนะคะตัวละสี่ร้อยกว่าบาท สี่ร้อยยี่สิบห้าหรืออะไรนี่แหละประมาณนั้นเห็นไหมตัวนี้มันดีค่ะมันแน่นพี่ชูใช้มาหลายตัวแล้ว เนี่ยมันแน่นมากเลยปอกมันไม่หลุดง่ายๆมันดึงได้นะคะเพื่อนๆแต่พี่ชู อ่าดึงให้ดูปึ๊บ เดี๋ยวดึงยังไงเนาะ
บีบข้างข้าง สองข้าง
ไม่ต้องบีบอ่ะเนี่ยมันแน่นตัวนี้ฝามันแน่นมันไม่หลุดไม่เป็นไรฝามันฝาฝามันไม่หลุดฝามันแน่นแล้วก็ข้างล่างมันจะมีตัวเกาะ เกาะที่พื้นปูนให้เรานะคะทีนี้ตรงนี้มันเป็นอ่าปกติซื้อมามันจะเป็นรูนะเราก็เอาสายยางมาใส่นะคะเพื่อนๆมันไม่ได้มีสายยางมาให้นะเดี๋ยวพี่ชูจะทำให้ดูว่าเวลาทำน้ำวนมันเป็นยังไงบางคนไม่เข้าใจน้ำวนเป็นยังไงอะ เราได้มาใช่ไหมเราซื้อสายเอาสายมาใส่เนาะเราก็จุ่มเครื่องลงไปเลย ปึ๊บ ตอนนี้พี่จะทำสมมุติว่ามันมีท่อหรือว่ามีไม้ไผ่อยู่ เราก็หาเชือกมาผูกแน่นๆนะคะเพื่อนๆแล้วก็เสียบปลั๊ก เออ เห็นไหมคะ นี่ นี่นี่คือการทำน้ำวนให้กุ้ง เนี่ยมันมีการไหลเวียนกุ้งมันก็จะสดชื่นแล้วมันก็จะขยายดีผสมพันธุ์ดี แต่ว่าการผูกเชือกต้องผูกให้แน่นนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ว่า เอ่อผูกไม่แน่นแล้วสักพักเราก็ปล่อยไว้ใช่ไหมแล้วไปทำอย่างอื่นหัวสายหลุดออกมานอกบ่อพี่ชูนเคยเป็นนี่หัวสาย หัวสายหลุดออกมานอกบ่ออย่างนี้น้ำหมดบ่อ <laughs> มาที่เอ้า น้ำหมดบ่อพอดีผูกไม่แน่นนะคะแค่นี้เอง ทำวันละสักสิบห้าถึงยี่สิบนาทีต่อวันต่อบ่อแค่นั้นเองถ้าไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆไม่ได้ซีเรียสว่าต้องทำทุกวันแต่ถ้ามีทำบ่อยก็ดีนะคะมันไม่ได้เปลืองไฟเท่าไหร่ไม่ได้เราไม่ได้เปิดออกซิเจนทั้งวัน ทีนี้ประโยชน์ของตัวนี้นอกจากใช้ทำน้ำวนแล้วเราก็ใช้สำหรับ ดูดดูดน้ำออกได้เวลาเราจะถ่ายน้ำเยอะๆเนาะ เราจะดูดยังไงเราก็แค่เอาสาย เอาสายน้ำทิ้งออกไปตามตามที่เราอยากจะเอาน้ำออกสมมติเราอยากทิ้งพื้นเราก็เอาปลายไปที่พื้นหรือเราอ่ะอยากจะดูดน้ำมาบ่อนี้เราก็ใส่ไปอีกบ่อหนึ่ง เห็นไหมใช้ประโยชน์ได้สองอย่าง อันนี้ใช้ดีกับเพื่อนๆพี่ชูใช้มาละซื้อมาหลายตัวกว่ากว่าจะมาเจอตัวนี้ตัวนี้ใช้ทนที่สุด แล้วก็แน่นฝาไม่หลุด โอเคเพื่อนๆเข้าใจนะคะ นี่น้ำวน เนี่ยกุ้งมันได้สักวันละยี่สิบนาทีมันก็สดชื่นนะคะแต่ถ้าเราไม่ทำเลยมันก็จะน้ำนิ่งมากกุ้งก็ไม่โต เขาเรียกมันไม่มีการไหลเวียนเนาะมันก็ไม่โตแค่นั้นเอง เวลาผูกเพื่อนๆก็ผูกแน่นๆอย่างนี้นะคะ ยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งดีนะให้แน่นอย่าให้มันหมุนออกจากบ่อได้เนี่ย แค่นี้เองค่ะง่ายๆลงทุนนิดเดียว ของพี่ชูจะเลี้ยงแบบไม่ใช้ออกซิเจนนะเพื่อนๆปล่อยธรรมชาติเลย อืมปล่อยธรรมชาติแต่บางคนจะเห็นว่าอันนี้สายอะไรสายออกซิเจนพี่ชูใส่ตอนที่ พี่ชูใส่อ่าคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์มาใส่นะคะเพราะว่ากุ้งมันเยอะ ปกติบ่อขนาดนี้บ่อร้อยพี่ชูจะใส่ประมาณห้าหกร้อยตัวนะแม่กุ้ง มันเยอะถ้าเราไม่ใส่ออกซิเจนออกซิเจนไม่พอกุ้งก็จะน็อกพี่ชูก็เลยต้องใส่ออกซิเจนตอนจะส่งเขาแต่ถ้าทั่วไปอย่างเงี้ยบ่อร้อยพี่ชูใส่พ่อแม่พันธุ์ประมาณร้อยห้าสิบตัว มันพอดีค่ะอากาศมันพอออกซิเจนมันพอเราก็ไม่ต้องใช้ออกซิเจนนะคะเลี้ยงธรรมชาติเลยบ่อนี้ก็เหมือนกันค่ะ บ่อพลาสติกแบบนี้กับแบบนี้หรือว่า บ่อปูนสี่เหลี่ยมก็ไม่ต้องใช้ออกซิเจนกับเพื่อนๆแต่เราต้องดูว่าอย่าใส่เยอะด้วยถ้าใส่เยอะออกซิเจนไม่พอกุ้งก็จะตายนะคะ โอเคเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่จู มาอัปเดตความคืบหน้าบ่อดินกุ้งฝอยพี่จูนะคะ จากคลิปที่แล้ว พี่ชูเคยบอกว่ามันมีปลาเยอะนะพี่ชูก็เลยเอากากชามาลง นะคะเพื่อจะฆ่าปลาซิวปลาหมอปลาช่อนอะไรนี่แหละเพราะว่าพอดีฝนมันลงหนักแล้วก็พี่ชูไม่อยู่ปลามันก็เลยบืนลงนะคะก็ได้ผลประมาณนึงแต่ว่ารู้สึกว่าจะใส่กากชาเยอะไปกุ้งก็ตายตายไปนิดหน่อยเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเห็นไหมมันไม่มีใครมาบอกนะคะว่าต้องใส่เท่าไหร่เราต้องเรียนรู้จากการทำ จริงๆด้วยตัวเองทีนี้รอบสองเราก็รู้แล้วว่าเราจะต้องทำแบบไหนนะคะทีนี้พี่ชูจะ มาให้เพื่อนๆดูว่ามีคนถามว่าบ่อดินมันต้องเติม ออกซิเจนไหมต้องทำปั๊มออกซิเจนแบบที่เขาเลี้ยงกุ้งขาวกุ้ง อ่าอะไรนะกุ้งกุลากันไหมพี่ชูบอกไม่ต้องขนาดนั้นเพราะว่ากุ้งฝอยมันไม่ได้ต้องการออกซิเจนเยอะขนาดนั้นนี่ค่ะการเติมออกซิเจนของพี่ชูเห็นไหมคะเพื่อน เดี๋ยวจะถ่ายฝางๆก่อนจะได้เห็นเป็นน้ำตก เนี่ยค่ะการเติมน้ำในบ่อนะคะ เราใช้น้ำโซลาร์เซลล์ค่ะก็ก็วางท่อมานะคะนี่ วางท่อมาเราก็ต่อเป็นจุดเป็นจุดเห็นไหมคะ นี่การเติมน้ำก็เป็นการเติมออกซิเจนไปในตัวเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม นี่ นี่ทั้งซ้ายขวาเลยแค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆการเติมน้ำไอ้แบบนี้ดียังไงหนึ่งน้ำก็จะรักษาระดับเนาะ น้ำไม่ลดมากถ้าน้ำลดมากกุ้งก็จะน็อกนะ อ่าแล้วก็ทำให้อ่าเป็นการ เร่งการผสมพันธุ์เพราะว่าน้ำนิ่งมากๆกุ้งก็ไม่ชอบนะคะมันต้องมีการ เหมือนเลียนแบบธรรมชาติให้มีน้ำตกฝนตกอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม อ่าเดี๋ยวมาดูบ่อนี้ เร่งการผสมพันธุ์ให้กุ้งผสมพันธุ์บ่อยขึ้นดีขึ้นนะคะแล้วก็ตัวที่มีไข่มันก็จะสลัดไข่ เห็นไหมคะนี่เป็นน้ำตกสวยเลย เนี่ยกุ้งถ้าเลี้ยงกุ้ง เลี้ยงกุ้งแบบนี้นะคะรอดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะน้ำตก น้ำตกเลย เนี่ย อีกสักเดือนหนึ่งนี่พี่ชูก็จะเริ่มจับแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ส่งแล้วค่ะเพื่อนๆได้แล้วมันน่าจะไข่แล้ว เพราะกะดูว่ารอบก่อน จับดูแล้วนะคะ สิ้นเดือนนี้น่าจะจับส่งลูกค้าที่จองไว้ได้แล้ว เห็นไหมคะเพื่อนๆนี่แหละเติมน้ำออกซิเจน ง่ายไหมคะแบบนี้ต่อท่อลงไปเนี่ยค่ะ ต่อท่อ ซื้อข้อต่อมาใส่แค่นี้เองค่ะ เติมน้ำรักษาระดับอยู่เรื่อยๆนะคะ กุ้งมันก็จะเจริญเติบโตต่อเนื่องค่ะ พี่ชูทำในนาข้าวนะเนี่ย ไม่ได้ใช้แมคโครขุด ขุดเป็นรูปตัว แอล ถ้าใครดูคลิปเก่าๆจะจะรู้วิธีการเตรียมบ่อเนาะ ถ้าใครไม่เข้าใจอะไรก็ทักมาสอบถามนะคะ แต่อยากฝากไว้สำหรับคนที่จะเลี้ยงบ่อบกนะ เพราะว่าบ่อบกนี่มัน มันเขาเรียกเป็นการฝืนธรรมชาติเนาะจับกุ้งในน้ำขึ้นไปอยู่บนบกมันจะต้องมีเทคนิคแล้วก็ วิธีการในการดูแล มากมากนิดนึง แล้วเราก็จะต้องเข้าใจวิธีการแก้ปัญหาเวลามันเกิดปัญหากุ้งตายทำยังไงนะคะ มันต้องให้อาหารแบบไหนดูตะกอนแบบไหน แล้วก็การเตรียมบ่อเตรียมน้ำทำยังไงต้องต้องรู้ตรงนี้ให้หมดก่อนที่จะจะเอากุ้งลงบ่อนะคะเพราะว่าเวลามันเกิดปัญหาเนี่ย กุ้งตายกุ้งน็อกแล้วก็เราทำไม่เป็นแก้ไขไม่ถูก กุ้งก็จะตายเรื่อยๆนะคะจนหมดบ่อนะคะฉะนั้นควรจะมีความรู้ก่อนถ้าใครมาอบรมได้ที่สวนสะออนอุบลพี่ชูก็อยากให้มานะคะ แต่ถ้าไกลไม่สะดวกก็ ให้เรียน คอร์สออนไลน์ที่พี่ชูทำไว้สำหรับคนอยู่ไกลคนไม่มีเวลามาอบรมที่สวนก็เข้าดูในออนไลน์ในมือถือเลยค่ะแล้วก็ดูให้จบปุ๊บแล้วก็ค่อยสรุปว่า จะเลี้ยงบ่อแบบไหนนะ แล้วก็พี่ชูก็จะเป็นพี่เลี้ยงให้คุยกันต่อว่าเออจะทำบ่อ บ่อพลาสติก มีขนาดเท่านี้จะทำกี่บ่อบ่อแบบไหนดีขนาดไหน ลงกุ้งกี่ตัวอะไรอย่างนี้แหละแล้วพี่ชูก็จะเป็นพี่เลี้ยงให้นะคะ ไม่ต้องห่วงไม่มาก็เรียนออนไลน์ได้ค่ะแต่ว่าต้องมีความรู้ก่อน นะคะจะได้ไม่ต้องเสียเงินหลายรอบเหมือนพี่ชูเนาะ ไม่ต้องลองถูกลองผิดค่ะลองถูกเลย เพราะว่ามีคนแนะนำอยู่แล้วพี่ชูทำมาสองปีกว่านะคะ ก็ถ่ายทอดประสบการณ์ตรงนั้นให้ได้ งานสองงานก็พอเลี้ยงไปขยายไปเรื่อยๆค่ะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้พี่ชูพามาดูกระชังน้ำนะคะ เราจะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ดูคลิปจบแล้ว ได้ความรู้เพิ่มเติมไหมคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่ชูจะอัปเดต ความรู้ต่างๆที่แชร์จากประสบการณ์ที่พี่ชูเลี้ยงกุ้งฝอยมาสองปีกว่านะคะ แล้วก็ใครต้องการให้ทำคลิปเรื่องใดเพิ่มหรือว่า อยากรู้เรื่องอะไรนะคะ ถ้าพี่ชูตอบได้นะคะ พี่ชูก็จะมาตอบให้เขียนไว้ใต้คอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะ แล้วพี่ชูจะเข้ามาตอบให้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
นะคะ โลละสองโลสามโลนะคะเพื่อนๆแล้วทักมานะคะ ค่ะ